สวัสดีค่ะ วันนี้ก็แอนมีภารกิจสำคัญนะคะ ก็คือเราจะไปส่งมอบรถ New Mazda 2 ให้กับลูกค้าที่บ้านนะคะ ตอนนี้นะคะแอนก็มาส่งมอบรถให้ลูกค้าที่บ้านแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ยืนอยู่กับเจ้าของรถตัวจริงนะคะ พ่อก็ซื้อในรุ่น New Mazda 2 นะคะ เป็นสี Platinum Cross เป็นสีใหม่ของปีนี้เลยนะคะทำไมถึงตัดสินใจซื้อรถกับทาง Mazda ศรีสะเกษสาขาอำเภอกันทรลักษ์คะ
ก็ดูหลาย ๆ ยี่ห้อ รูปลักษณ์ถูกใจให้ความชัดเจนในการแนะนำ
ยินดีให้บริการด้วยหัวใจและรอยยิ้มนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณคุณพ่อและก็ครอบครัวมากๆนะคะ ที่ได้ให้เกียรติให้โอกาสพิเศษแบบนี้ให้กับทีมงาน Mazda กันทรลักษ์ของเราได้ดูแลรับใช้นะคะ
ครับ
ขอบพระคุณอีกครั้งค่ะ
ครับ